แคะหูล้างหูไม่เคยทำที่ไหนเลย มาแต่แบงค์อย่างเดียว มาเชียงรายเมื่อไหร่ก็หาแบงค์
ใช่ ที่อื่นน่าจะทำแล้วมันคงไม่เห็นขี้หูมั้ง
เคยทำเคย เขาทำไม่เข้าท่า เลยไม่ทำเลย
มันยากในของพี่มันติดแก้วหูขี้หูมันค่อนเข้าไปข้างในแล้วมันมองไม่เห็นนะ ถ้ามันไม่ปรับมุมปรับอะไรมันก็จะมองไม่เห็นไอ้ตรงที่มันอยู่ เพราะมันเป็นเหลือบนิดเดียวเอง แต่มันเป็นเหมือนเนินแล้วก็ลงเนินไปอ่ะมันเลยยากนะ บางคนเขาปรับไม่ได้ปรับเครื่องมือ เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ไปซับในบริเวณแก้วหูแล้วนะครับ เอาความชื้นแล้วก็ไขมันด้านในออก ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง แต่อย่าไปกดข้ามเวลาดูโฆษณานะครับผมไม่ได้ตังค์ ไปครับไปดูข้างนู้นกัน เราก็ทำเซฟเห็นไหม cotton bud <laughs> ทำเลียนแบบ cotton bud เอาสำลีปั่นนะครับ แล้วก็ ดันสำลีเข้าสำลีออก โดยเน้นไปที่เอาปลายสำลีเนี่ยให้ไปถึงแค่แก้วหูนะครับ แล้วตัวสำลีไอ้ตรงที่อยู่ตรง เหล็กลวดเนี่ยเราสามารถ ใช้น้ำหนักเบาๆเหมือนเราถูบ้านนะครับ เหมือนถูบ้านนะครับไม่ได้ถูแรงนะครับ ถูไปรอบๆหูเนี่ยลูกค้าจะเพลินมากแล้วไขมันที่มันเป็นทั้งเป็นผงหรือว่าเป็น เหลวอะไรเนี่ยที่ติดอยู่ตาม ผนังหูเนี่ยนะครับก็จะถูกทำความสะอาดได้ออกมาง่ายมาก และอีกกระบวนท่าหนึ่งก็คือวิธีบิดมุมเห็นไหมบิดมุมอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้ครับ แล้วขี้หูก็จะถูก นำออกมาติดกันนี่ไง เห็นไหม เราจะใช้สำลีซับกันไปเรื่อยๆจน ความชื้นด้านในหูหมด กระบวนการขั้นตอนก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับทำไปเรื่อยๆห้ามทำแรงนะครับเพราะว่าถึงจะเบายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าทำบ่อยๆหูมันก็จะช้ำได้ครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันบางคนก็กลายไปถึงบ้านแล้วช้ำก็มีนะครับ ที่ผมต้องทำสำลีตรงปลายแหลมเนี่ยก็เพื่อไปถึงแก้วหูแล้วเขาก็จะไปสามารถซับความชื้นของไอ้น้ำยาละลายขี้หูได้หมดขณะเดียวกันนะที่ปลายที่แหลมแบบนั้นเนี่ยมันจะอ่อนนุ่มครับเมื่อสัมผัสแก้วหูแล้วจะไม่ เป็นการกระทบกระเทือนหรือว่าเป็นการทำให้แก้วหูถลอกหรือบาดเจ็บหรืออักเสบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับยกเว้นอย่างเดียวคุณดันทะลึ่งกับทิ่มไปทั้งเหล็กกันน่ะมันก็จะยุ่งอะครับ ฉะนั้นให้สังเกตดูว่า เหล็กจริงๆอยู่ตรงประมาณนี้เห็นไหม แล้วอีกครึ่งนิ้วเข้าไปเนี่ยก็คือบริเวณที่จะไปติดแก้วหู ฉะนั้นหูคนเรามันลึกจริงๆอะแค่นิ้วไม่เกินนิ้วครึ่งละครับ ฉะนั้นก็วางดีๆสำหรับคนที่จะเรียนแคะหูใหม่นะครับ ถ้าคนเคยแคะหูก็จะรู้ว่า กระบวนท่าที่ใช้สำลีเนี่ยตอนนี้มันสุด เมื่อก่อนเขาจะมีพู่กันนะครับแต่ว่าพู่เนี่ยผมจะไม่ใช้เพราะว่าใช้หูต่อหูไม่ได้มันต้องทิ้งครับที่สะอาดที่สุดต้องเป็นสำลีอย่างเงี้ยแหละครับ เพราะพู่นั่น เขาจะบอกล้างแอลกอฮอล์แช่แอลกอฮอล์ไงก็อันตรายอยู่ดี มันไม่เหมือนเครื่องมือพวกนี้มันแช่ได้แต่ไอ้พวกนั้นเป็นขนไก่ขนอะไรเงี้ยนะผมว่าอย่าไปเสี่ยงดีกว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราใช้คนเดียวก็ยังต้องทำความสะอาดอยู่ดีอะครับ แต่นี้เราก็หมุนไปรอบๆบิดมุมเพื่อเห็นได้ทุกมุมนะครับ ความชื้นข้างในก็จะหมด ตอนนี้หูก็สะอาดเอี่ยมหมดแล้ว อยากเห็นมุมแก้วหูจริงๆเลยเรามาดูกันไหมว่าจะเห็นได้ปะแป๊บ ลองหามุมนี้สิ ใช่ไหม นั่นไง เห็นกันไหมแก้วหูอยู่ในนั้นน่ะ ใช่ใช่เนี่ยแหละแก้วหู โอเคโอเค เรียบร้อย คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปดูกันอีกข้าง มี951ละ
อ๋อติดตามมันเหรอ
ใช่ใช่มันต้องมี1,000 คนไง แล้วก็มีการดู 4,000 ชั่วโมงมันถึงจะหาสตางค์ได้ แล้วตอนนี้คนกลุ่มใหญ่ก็คือคนกลุ่มแคะหูเนี่ย ไอ้ user เก่ามันเป็นคนที่ทำเครื่องร่อนเครื่องไอ้ ใบพงใบพัดอะไรนั่น user นั้นโดนปิดก็ คนเก่ามันก็หาไม่เจอมันก็ไปติดคนใหม่แล้วก็ไอ้พวกนั้นมันต้องทำเมื่อ6 ปีที่แล้ว มันไม่ใช่ความรู้ใหม่ไง ส่วนแคะหูเนี่ยเราอยู่กับเรามันก็เลยสบาย เพราะว่า มันมีคนทำได้ไม่กี่คนหรอก แคะหูไม่ยากมุมกล้องเนี่ยโคตรยาก และไอ้น้ำยาพวกนี้มันดีอยู่อย่างถึงมันจะตกค้างในหูมันก็ไม่เป็นไรมันละลายขี้หูไง และให้มันไหลออกมาเองได้ด้วย เมียนุกอะขี้หูอยู่ตั้ง26 ปีไอ้น้องเอ็มนั่นน่ะ
อืม
โคตรนานเลยอะ แค่ออกมาหูโล่งมันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยโคตรตลกเลยเมียนุกอะ
ที่หูตันอย่างนั้นเลย26 ปีอะ
26 ปีไงมันแคะไม่เป็น ไปละจบช่วย subscribe ด้วยนะครับ มาถึงตอนใช้สำลีที่จะ ซับเอาขี้หูออกทำอย่างนี้เลย รูด บีบให้แน่นๆแล้วปลายให้มันเลี่ยมไว้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปซับ ถูแล้วก็ถูทุกมุมนะครับค่อยๆถูไปทีละด้านมันก็จะมีขี้หูผงๆเนี่ยติดมาอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยมา เคาะออก เสร็จ ดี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 
เจ็บเจ็บไหล่เมื่อยไหล่อ่ะ
เป็นไรทำงานหนักเหรอ
อืม
อ๋อนอนที่แบบนี้มันจะเกร็งใช่ไหม
ไม่ใช่ที่คือว่าเวลาเรานั่งนานๆก็จะเป็น
อ๋อเหรอ นั้นก็ไอ้นี่มั้งกระดูกทับเส้นหรือเปล่า
พอขอนวดทีแล้วก็หาย
อยู่ในท่าเดิมนานๆแล้วเมื่อยหลังเจ็บโน่นเจ็บนี่ใช่ไหม จบเดี๋ยวเราโอ้ยเดี๋ยวยังไม่หมด ความชื้นยังไม่หมด อีกแป๊บเดียวขออีกรอบหนึ่งความชื้นจะหมดละเสร็จนี่เห็นไหม ชื้โยพอความชื้นหมดแล้วก็แซง ไปดูข้างนู้นกันส่วนปลายที่เป็นแหลมๆเนี่ยเราก็บีบตรงโคนตรงเนี้ยให้แน่น เสร็จแล้วปลายเราก็ทำเป็นแหลมเสี้ยมอย่างนี้เสร็จแล้วก็ เข้าไปหมุน ตรงปลายของสำลีนี่ก็จะไปโดนที่แก้วหูแล้วมันก็จะเหมือนนวดแก้วหูนะครับส่วน ตรงโคนตรงนี้เห็นนึกออกไหมเราก็แค่ทำมุมแบบนี้ ถูๆขัดขัดถูๆขัดขัดแล้วมันจะมีผงอย่างนี้เห็นไหมที่เป็นก้อนเป็นก้อนเราก็เอามาเคาะออก ทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆจน ขี้หูที่เป็นผงๆเนี่ยที่มันติดอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็มาเคาะออก ไอ้เกลี้ยงแล้ว ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนสำลีนะครับเพราะว่า ตัวขี้หูผงออกมาหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ที่ มันละลายแล้วมันจะเป็นเหลืองๆ อันนี้เราก็หมุนไปให้รอบๆเลยครับ ส่วนบริเวณข้างนอกนี่ทำอย่างนี้เลยครับ ตรงขอบตรงนี้ก็ขัดออกมาได้เลยครับเห็นไหม พอบอกก็โดนน้ำยาละลายเขาก็ขัดออกมา ไขออกมาง่ายหมดแล้วครับ รับรองเกลี้ยงหมดอะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนความชื้นในหูหรือที่แก้วหูหมดนะครับ ใช้สำลีปั่นแล้วก็เสียมทำอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ไปซับความชื้นด้านในแก้วหูแล้ว ทำจนกว่าตรงปลายของสำลีเนี่ยมันจะไม่มีความชื้น ตอนนี้สังเกตไหมมันไม่มีสีเหลืองที่เป็นขี้หูละลายละ แต่ปลายสำลีที่ติดอยู่กับแก้วหูยังชื้นอยู่แล้วก็ซับให้มันแห้งเลยครับในแก้วหู อยู่อันเนี้ยเหลือนิดเดียว ก็เปลี่ยนสำลี สังเกตดูผมก็จะทำปลายเล็กลงแล้วก็แหลม เพื่อที่จะไปซับที่ความชื้นที่แก้วหูอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยแหละตอนนี้สะอาดทั้งหูเลยครับ โย่เจอกันคลิปหน้าอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้ก็หมดแล้วค่อยเปลี่ยนสำลี
ถ้าจะลงขึ้นเนาะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค จบ สำลีเราพันอย่างนี้นะครับดูนะ จับแล้วพันอย่างนี้ พันให้ปลายมันแหลมอย่างนี้นะ ปลายแหลมอย่างเงี้ยมันจะไม่เจ็บถึงโดนแก้วหูไว้ไม่เจ็บแล้วมันก็จะใช้วิธีไอ้ดูดซึมไอ้ขี้หูผงๆออกมา แล้วก็ดูดความชื้นได้ตัวปลายสำลีเนี่ยถึงจะโดนแก้วหูก็ไม่เจ็บนะครับมันก็จะเหมือนนวดแก้วหูไปด้วยสบาย ตอนล้างลักษณะนี้นะครับให้พันสำลีให้แน่นนะครับแล้วก็ลูดลูดไปรอบๆหูนะครับเป็นมุมช้าๆนะครับ เข้าไปประมาณแค่1นิ้วนะครับ กะเอาว่าเอาแค่ปลายของสำลีเนี่ยไปโดนแก้วหูก็พอครับ เพราะว่าถ้าทิ่มแรงไปมีเจ็บได้นะครับถึงจะมีน้ำอยู่ก็ตาม และอีกเรื่องหนึ่งก็คือบิดมุมอย่างนี้บิดบิดแล้วก็ควงไอ้นี่ได้เลยนะครับ แล้วอาการที่ลูกค้าคันก็จะหายครับเพราะว่าน้ำยาที่เราใส่ไปเนี่ยมันไม่ใช่ไฮโดรเจนแต่มันเป็นน้ำยาทำละลายไขมันก็คือน้ำยาละลายขี้หูนั่นแหละครับ งั้นไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้สร้างความระคายเคืองให้กับหูนะครับ และจะเป็นผลดีกว่าด้วย นี่แหละครับเข้ากันไปถึงเสี่ยงจีไม่ใช่แก้วหู <laughs> เป็นเสี่ยงจี
แต่ข้างบนไม่ได้เป็นแผ่นเหรอพี่แบงค์
ไม่
ทำไมมันรู้สึกเหมือนเป็นแผ่นเลย มันขูดๆไปอ่ะ
ผมว่ามันหนานะ
น่ะ
ตรงนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวผมลองสำรวจอีกที ไม่ใช่นะตรงนี้เนื้อด้านนะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะ <coughs> มันเป็นขี้หูมันจะต้อง ถูกเปิดออกแล้วเพราะว่าตอนที่เราดันเข้าไปเงี้ยมันจะต้องเปิด ระหว่างขี้หูกับผนังหูได้เลย ดูสิ มีขี้หูไหม ดูด้านในสิ เนี่ยมีแต่แค่เนี้ย เห็นไหม
อืม
ปลายนิดเดียว นอกนั้นก็ไม่มี บริเวณนี้ที่คันอะ โอ้แม่เจ้า สุดยอด จบ ไปดูข้างนู้นกัน ว้าว เห็นไหม ปลอดโปร่งโล่งสบาย เข้าไปจนข้างในก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ้แม่ จอมยุทธกระบี่ตก โอเค เย้ จบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นไขมันอ่ะออกมามันจะถูกดูดซับและเป็นสีเหลืองออกมา ที่ผมทำให้ปลายเรียวแหลมยาวนี่ก็เพราะว่าบางหูเนี่ยผมก็จะทำให้ใหญ่แล้วก็เพื่อจะถูเพราะว่าพวกนั้นเป็นขี้หูแฉะ แต่อันนี้มันเป็นขี้หูที่แบบไอ้ด้านนอกอะไรเนี่ยผมขูดออกมาหมดแล้วมันเหลือแต่ไอ้ด้านในนั้นผมก็เลยทำปลายเรียวแหลมไปฉะนั้นในแต่ละคนเนี่ยผมก็จะทำไอ้ไม้ อีสำลีไม่เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ย ผมปั่นอยู่ที่ แก้วหูเลยอะครับ แต่เราไม่ได้ลงน้ำหนักเยอะเดี๋ยวจะถามลูกค้าว่าเป็นไง โดนแก้วหูงี้รู้สึกไงมั่ง
รู้สึกดีครับ
ใช่ไหมตอนดูก็ว่าฟินพอโดนแคะเองถึงรู้ว่าฟินกว่า
ค่ะ
นั่นไง โรคจิตแน่นอน <laughs> ขี้หูก็จะเหลืองๆงี้ครับเนี่ยในแก้วหูตัวเองอะ
ค่ะ
ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันคอกแคกคอกแคกมันเป็นผงๆที่มันไปติดแก้วหู
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ชมทางบ้านดูนะครับนี่คือสังเกตไหมตรงโคนนี้เหลืองนิดนึงแต่ตรงปลายนี่ก็คือที่โดนแก้วหูเนี่ยอันเนี้ยเหลืองเลยอันเนี้ย ที่มันเป็นเศษเล็กเศษน้อยแล้วบางคนถามว่าเอ๊ะผมพอไอไปดังแก้งแก้งแล้วก็เหมือนมีขี้หูตกอ่ะมันเป็นอะไรหรือว่าคิดไปเองไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นขี้หูนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมันก็คือขี้หูนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันชิ้นเล็กแล้วมันอยู่ใกล้แก้วหูแรงสั่นสะเทือนมันก็เลยรับรู้กันได้ครับ โอ้ดูผมพูดเป็นงานเป็นการก็เป็นนะเนี่ย สุด ตอนนี้ ผมกลับทำอันใหญ่กว่าเดิมเพราะผมแค่จะเอาไอ้น้ำยาเนี่ยออกมา แต่ก็ FC หลายคนก็บอกว่าอยากให้ปั่นตรงแบบ ปั่นอีสำลีเนี่ยนานๆเพราะดูแล้วเพลิดเพลินมาก แต่ก่อนนะเดี๋ยวปั่นเพลิดเพลินไว้ทีหลังตอนนี้ จะเอาอีเหลืองๆที่ตามขอบนี้ออกก่อนให้หมด แต่ปั่นลักษณะนี้ผมเข้าไปแค่เกือบถึงแก้วหูนะครับไม่ได้ถึงแก้วหูนะครับ เดี๋ยวช่างใหม่ไม่รู้มาทำตามผมนี่ไปกระแทกโดนแก้วหูเจ็บนะจะบอกให้ พอผมทำความสะอาดรอบนอกเสร็จเวลาผมจะไปทำความสะอาดไอ้ตรงที่แก้วหูนะครับ ผมก็จะทำปลายสำลียาวและเสี้ยมแบบนี้ ตอนนี้ไปถึงแก้วหูแล้ว ผมพยายามบิดปลายทุกมุมนะครับ แล้วเขาก็จะนวดไปรอบๆแก้วหู ทำอย่างเงี้ยสัก3เซต3ครั้ง พูดผิดสัก3ครั้งครั้งหนึ่งก็อย่าให้เกิน1นาที เป็นการนวดเบาๆไปส่วนใหญ่ผมจะทำแค่30วิอะครับเพราะว่า มันจะเพลินได้อะ มันเพลินแล้วก็สบาย ลูกค้าว่าสบายกันผมก็โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่า หูผมเองเนี่ย พูดตรงๆผมไม่แคะ เพราะผมกลัวเจ็บ หูตัวเองผมไม่แคะ ไม่จำเป็นผมไม่ปั่นด้วย เพราะผมกลัวเจ็บ แต่หูคนอื่นไม่เป็นไร ผมไม่กลัว ผมไม่ใช่หูผม เขาขำกิ้ง วันนี้ยิงมุกกระจาย เมื่อวานบอลแพ้วันนี้เลยเพี้ยนเลย จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดสั่นกระดิ่ง กดหัวแม่โป้งกดหัวใจนะครับหัวแม่โป้งนี่เอาขึ้นนะครับอย่าเอาลง ขอร้อง คนกำลังจะมาหากิน หวังว่าจะมีคนติดตามสัก100,000ภายใน5 ปีนะ เสียดายอ่ะ ถ้าผมเลือกเกิดได้แล้วแบบเป็นผู้หญิงที่สวยนะผมแบบเวลาแคะแล้วโชว์นมหน่อยแบบที่ ใน YouTube ทำนี่ถ้าจะมีคนตามเป็นล้านแน่เลยไปเดี๋ยวไปดูข้างนู้นกัน